สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี ในแผนที่ Sumeru เนี่ยขึ้นเฉียงไปข้างบนซ้าย มันจะมีแหล่งที่เป็นโอเอซิสอยู่โอรุกาชะโอเอซิสแล้วมันจะมีดอกคล้ายๆดอกบัว มันบอกว่าเป็นดอก Sunyata ให้ใช้โซรัสเนี่ยสัมผัสดอกแล้วจะทำให้ดอกเนี่ยกลับมาบานอีกครั้ง แต่มันจะมีลำดับบางส่วนที่สีสันแตกต่างกันออกไป อาจจะมีเวลาจำกัด หรืออาจจะต้องทำตามลำดับขั้นตอนที่กำหนดจึงจะสามารถบานได้ กดกระเป๋าไปที่ไอเทมขนาดเล็ก แล้วก็สวมใส่โซรัส แล้วก็กด Z แปลงร่าง กด Control เพื่อเลื่อนลง เมื่อกี้ดอกนี้มันตูมอยู่ ตอนนี้บานละ อ่าไหม แค่เข้าไปใกล้ๆ เอ๊ะ แล้วมีอะไรให้เก็บอะเหมือนเป็นกลีบอะไรสักอย่าง มันมาถึงตรงนี้ มันวน มันวน ผมว่าไม่รู้ตรงเนี้ย มันจะบานยังไง เฮ้ย ทำไมมันเพิ่มมาเรื่อยๆวะ โอ้เดี๋ยวนะ มีอยู่วันนี้ดอกหนึ่งที่ยังไม่บาน อ่า โห ถือว่ากว้างเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็จะมีกล่องให้เก็บได้ ตรงนี้จะอยู่แถวๆนี้ แถวๆขอบๆนิดนึงใกล้ๆกับวาร์ป มันต้องมีหลายจุดแน่ๆ ผมว่าจุดเนี้ยน่าจะง่ายๆ ต้องไปรอดูอันอื่นอีกที ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ